อยากจะมาแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆนะครับว่าส่วนใหญ่ที่เราได้ฟังข่าวกับคนที่ เขาได้เสียหายจากกระบวนการ call center เอง hybrid scam สแกมเมอร์หรือว่ารูปแบบต่างๆนี้นะฮะ ต้องบอกงี้ก่อนนะว่าใครที่เข้ามาแล้วไม่เคยประสบพบเจอกับเหตุการณ์ถูก call center หรือว่าขบวนการ เอส เอ็ม เอส เนี่ยลวง ให้เสียเงินเนี่ยอาจจะไม่ทราบนะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วที่ผมได้พูดคุยคือคุยกับผู้เสียหายไปแล้ว แล้วก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสได้มาติดตามคลิปนี้นะครับ ณตอนนี้เนี่ยต้องเรียกได้ว่าต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้ข้อมูลประชาชนอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าจะรอให้ทางเจ้าหน้าที่ ไปทำการกวาดล้างจับกุมเพียงอย่างเดียวก็คงไม่เพียงพอ เพราะว่าณตอนนี้เนี่ยกระบวนการ call center หรือรูปแบบต่างๆนั้นนะฮะมีการตั้งฐานอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้าน นะครับ แล้วก็มีการล่อลวงให้คนไทยเนี่ยไปทำงานที่ไม่ตรงปกนะผมเห็นนะตามเว็บไซต์ ใหญ่ๆเนี่ยนะครับมีการประกาศรับสมัครงาน อ้างว่าให้ไปทำงานที่เกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์แบบนี้เป็นต้นนะฮะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเพื่อนๆฮะ ก็ถูกกระจายไปไปทำงานอย่างอื่นแทน มาหลอกลวงคนไทยอีกทอดหนึ่งนะดังนั้นวิธีการป้องกันที่ดีที่สุดนะ คุณจะเห็นข้อความต่างๆที่ส่งมาใน message ข้อความส่วนตัวอะไรของคุณแล้วก็ตามเนี่ย ไม่ควรเข้าไปกดลิงก์อย่างเด็ดขาดนะครับ ผมพยายามที่จะอธิบายแบบนี้ ผ่านทางรายการทีวีด้วย แล้วก็ การทำคลิปอย่างนี้ มาตลอดอย่างต่อเนื่องเลยนะฮะ และไม่พอนะฮะ ขบวนการ call center ที่โทรเข้ามาเนี่ยหลายคนที่ตกเป็นเหยื่อเพราะว่าพวกนี้มันจี้จุดฮะ มันมีวิธีการพูดคุย จี้จุดเรานะทำให้เราเนี่ยหลงกลสุดท้ายก็ตกเป็นผู้เสียหายนะครับ ดังนั้นใครจะมาข่มขู่คุณ นะแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่นู่นนี่นั่น อย่าไปเชื่อนะครับ ไม่มีใครที่จะโทรมาหาอย่างนี้นะฮะ นอกจากว่าส่งหนังสือมาบางทีเนี่ยส่งหนังสือเป็นเอกสารมาก็ต้องระวังอีกทีหนึ่งว่าเขาจะมีการให้สแกน คิว อาร์ Code เราเนี่ยเพื่อเราจะ เข้าไปสู่ Open Chat อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับเพื่อนๆถ้าเกิดมีโอกาสเข้ามารับชมรบกวนส่งต่อหน่อยละกันนะครับ เพื่อให้คนอื่นบางทียังไม่รับทราบเนี่ยเขาจะได้ระวังตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ